ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ อันนี้ค่ะวันนี้ก็มาพบกับกวางอีกแล้วนะคะวันนี้กวางจะพามาชมรถเดิมๆเป็นตัวแพลตินัมนะคะ อันนี้จะเป็นตัวสีขาวมุกนะคะ ราคาค่าตัวน้องรวมอยู่แล้ว สองล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนคันนี้มีอะไรเดี๋ยวกวางพาไปชมค่ะ นี่นะคะ ความโดดเด่นของเจ้าแพลตินัมนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวท็อปตัวนี้เลยค่ะ ส่วนกำลังเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ ในส่วนของแม็กยางนี่เลย จะเป็นขนาดล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นะคะ สองเจ็ดห้าทับสี่ห้า นะคะ จะเป็นลายแม็กแบบนี้ อันนี้ตัวด้านข้างค่ะ จะมาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันนะคะ ว่าคันนี้เป็นตัวท็อปของเรานะคะ ในส่วนของภายในค่ะ ที่โดดเด่นก็คือ จะมีเบาะของ กัน Memory Seat ไว้นะคะ สามตำแหน่งเลย นี่ค่ะ อันนี้ในส่วนของภายใน พวงมาลัยนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะ ก็คือจะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ลมแอร์ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ e-shifter นะคะ รุ่นนี้จะเป็นขับสี่นะคะ ก็จะมีการปรับโหมด ด้วย นี่อันนี้ก็จะเป็นภายในนะคะ จะมีปักสัญลักษณ์แพลตินัมแบบนี้เลย ในส่วนของเบาะคู่หน้านะคะ ก็จะมี แผ่นเพจตรงนี้ แล้วเบาะคู่หน้านะคะ สามารถ มีปรับอุณหภูมิได้นะคะ มีอุ่นร้อน อุ่นเย็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป่าลมเย็นได้ ในส่วนของด้านหลังค่ะ เดี๋ยวไปชมกันต่อที่ด้านท้ายค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็ ไฟตัวคาเยนก็จะเป็นตัวคำว่าแพลตินัมนะคะ แบบนี้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเจ้าคันนี้นะคะ ก็ตามที่กวางแจ้งนะคะ ราคาค่าตัวน้องนะคะ ก็คือตัวท็อปสุดอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ก็รวมค่าสีขาวไปด้วยนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ว่าจะเป็นคันนี้หรือคันไหนในโชว์รูมของเรานะคะ โทรมาหาหมูกวางได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า แปด ห้า สาม สี่ หรือจะมาพบกับหมูกวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์แห่งนี้นะคะ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ